ครูโชคชัยช้างงา ครูผู้อุทิศตนเพื่อปั้นอนาคตศิษย์อนาคตชาติ ในวิชาชีพครู มีครูจำนวนไม่น้อยที่ทำหน้าที่ด้วยความตั้งใจ แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่จะอุทิศตนด้วยหัวใจอย่างแท้จริง ครูโชคชัยช้างงา คือหนึ่งในครูผู้อุทิศตนด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและเวลาส่วนตัว เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในทุกมิติ จนเห็นผลเป็นรูปธรรม ครูยอด หรือครูโชคชัยช้างงา เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการฝึกซ้อมกีฬากาบัดดี้ให้กับนักเรียน โดยเสียสละเวลาหลังเลิกเรียนอย่างเต็มใจ ซ้อมอย่างต่อเนื่อง ท่านไม่เพียงแต่ถ่ายทอดทักษะกีฬาที่ถูกต้อง แต่ยังสอนให้เด็กมีระเบียบวินัย ความอดทน และน้ำใจนักกีฬา ทำให้นักเรียนสามารถคว้ารางวัลระดับชาติได้อย่างภาคภูมิ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของทั้งครูและศิษย์ที่ก้าวไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน นอกจากหน้าที่ในการฝึกกีฬาแล้ว ยังปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเช้าอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการดูแลความปลอดภัยบริเวณหน้าโรงเรียน ท่านยืนต้อนรับและเฝ้าระวังเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน เป็นภาพที่สะท้อนถึงความห่วงใยและความรับผิดชอบที่ครูมีต่อศิษย์อย่างแท้จริง ในด้านทักษะงานฝีมือ ยังเป็นผู้ที่มีความสามารถโดดเด่นด้านการออกแบบสวนเศรษฐกิจพอเพียง ท่านได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ในการจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้นักเรียนได้เรียนรู้การปลูกพืช พึ่งพาตนเอง และเห็นคุณค่าของทรัพยากรรอบตัว นอกจากนี้ยังเชี่ยวชาญในงานช่างและงานสวน ซึ่งนำมาพัฒนาพื้นที่ของโรงเรียนให้สวยงาม และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต ครูโชคชัยช้างงา จึงไม่ใช่เพียงแค่ครูในห้องเรียน แต่คือครู ผู้สร้างแรงบันดาลใจ สร้างแหล่งความรู้ สร้างคน และเป็นแบบอย่างของความเสียสละเพื่อนักเรียน และผลประโยชน์ส่วนรวม เป็นผู้ที่สมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติ ในฐานะครูต้นแบบ ผู้ปั้นอนาคตของชาติ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และความมุ่งมั่นไม่สิ้นสุด